อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CB แปลง CBR หกห้าศูนย์ F นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ของแต่งเต็มลำนะครับผม ท่อแต่งลั่นๆนะครับผม ครอบโครงจะเป็นคาร์บอนนะครับผมนี่ครับคาร์บอนเต็มลำเลยครับคันนี้ ครอบสวิงอาร์มก็คาร์บอนนะครับผม บังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวจะไล่ของแต่งให้ดูก่อนนะครับ ครอบโซ่สเตอร์ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับผมนี่นะครับครอบโครงก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ บังโคลนหน้าหลังเป็นคาร์บอนนะครับ นี่บังโคลนหน้านะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับผมคาร์บอนเหมือนกันนะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับผมสีดำล้อทองหล่อๆเลยครับ ท้ายสั้นพับได้นะครับผม ท้ายสั้นพับได้ครับ กันรอยถังกันลื่นข้างถังนะครับผม กุญแจสองดอกครบนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่สี่หมื่นสี่นะครับผมไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ รอบนิ่งๆเลยนะครับผม ลั่นๆเลยครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับ รอบนิ่งๆครับไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับผม เอ บี เอส ขี่ไปดับปกตินะครับ คันนี้ใครหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจออมบิ๊กไบค์ได้เลยนะครับรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผม เอกสารครบพร้อมเล่มโอนนะครับผม รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ